โกมังวะสวัสดีครับ วันนี้นะครับสโมสรนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกับมูลนิธิไทยญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราจะจัดงานน้ำใจไมตรี 4 แผ่นดินนะครับ วันเสาร์ที่ 5 กันยายนนี้ที่สยามสมาคมถนนอโศก ซึ่งเราจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจยังไงบ้างครับอาจารย์บอยครับ
ครับงานนี้นะครับหนุ่มหล่อสาวสวยใครที่อยากจะแต่งตัวย้อนยุคใครที่อยากจะมาประชันโฉมประชันความงามประชันความหล่อกันงานนี้นะครับแต่งตัวย้อนยุคมากันในงานนี้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะและในงานก็จะมีการประมูลของมงคลหลากหลาย โดยจะมี ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนำของมงคลที่ของรักของหวง ยกตัวอย่างอาทิเช่นสร้อยไข่มุกบารอก หรือแม้กระทั่ง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังต่างๆนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังต่างๆนะคะ แล้วก็ เรามาพบกันในวันงานนะคะ
ค่ะและวันงานก็ยังมีนักมวยเป็นแชมเปี้ยนโลกนะคะ เป็นมวยคู่เอกของรายการนี้ก็ไม่ได้หาชมกันง่ายๆค่ะ ยังไงก็ต้องรบกวนมาซื้อบัตรในงานนะคะ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะ ใครที่อัดอั้นตันใจไม่ได้ระบายนะคะ ก็ขอมาเชิญที่งาน เรามีตั้งวงเวทีให้คุณได้มาดิ้นได้มาแดนได้มาลำพร้อมใครอยากจะสมัครเป็นชายและหญิงสาวรำวงนะคะ เรามาร่วมกันสร้างบุญด้วยพวงมาลัย 50 บาทต่อ1คนนะคะ อย่าลืมนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับวันเจอกันวันที่เสาร์ที่ 5 กันยายนนี้ที่สยามสมาคมเวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป และคนที่สนใจอยากจะซื้อบัตรนะครับ บัตรราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาทจนถึง 3,500 บาทนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์อะไรครับคุณอังครับ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 081 ค่ะ 64703 ค่ะ แล้วก็ 081627 ค่ะ 66233 ค่ะ
ครับแล้วเจอกันครับวันเสาร์ที่ 5 กันยายนนี้ครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะ
ค่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ
ครับ